สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตี๋อ้วนพัฒนาการนะครับ วันนี้ก็มารับชมพระบ้านๆกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามีพระหลวงปู่ทวด เนื้อดิลนิลดำนะครับ เป็นเนื้อรองพิมพ์ก่อนจะกดว่านนะครับ ปี 2497 วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ พิมพ์กรรมการใหญ่นะครับนี่ สวยๆเลยครับ หน้าบึ้งบึ้ง หน้าขึงขึงตึงตึงเลยครับนี่ หลวงปู่ทวดปี 2497 ครับ เนื้อดิลนิลดำครับ ชุดนี้ปล่อยอยู่ที่ 100 องค์ 999 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาพร้อมส่งเลย 100 องค์ 999 บาท นี่ครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ พอดีเพิ่งเหมามาได้จากคนแถวปัตตานีทางใต้เลยครับ ปักษ์ใต้บ้านเรา 100 องค์ 999 บาทนะครับ เอาให้ดูสักองค์สวยๆครับนี่ นี่หน้าตาขึงๆอย่างนี้เลยนี่ เนื้อจะแข็งๆกว่าว่านนะครับ เป็นเนื้อดิลนิลดำครับ รูเล็กนี่ สวยครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อดิลนิลดำนะครับ ปี 2497 พิมพ์ใหญ่กรรมการ 100 องค์ 999 บาทเท่านั้นครับ สวยเลยครับนี่ ขอบคุณครับ